สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียน ตรีโกณมิติ ในเรื่องของมุม 30 องศา 60 องศา และ 45 องศานะครับ เริ่มกันเลยนะครับนักเรียน ก่อนอื่น เราจะมาดูฟังก์ชันตรีโกณไซน์ คอส แทน เซก โคเซก คอตของมุม 45 องศา 30 องศา และ 60 องศา เรามาทบทวน ฟังก์ชันตรีโกณกันนิดหนึ่งนะครับ เพราะอันนี้เป็นหัวใจ ถ้าเราได้ส่วนนี้ส่วนอื่นตามมาก็ง่ายหมดนะครับ ยังจำได้อยู่ใช่ไหมครับ เราจะหา ไซน์ คอส แทน เซก โคเซก คอตของ มุมต่างๆเนี่ย เรามีสามเหลี่ยมมุมฉากหนึ่งรูป ด้านมีอยู่3ด้าน ด้านตรงข้ามมุมฉากอีก2ด้านเนี่ยมันจะเป็นด้านประชิดมุมกับด้านตรงข้ามมุมนะครับ ถ้าเราจะหาค่าของ ไซน์นะครับ ไซน์เราก็จะเอาด้านตรงข้ามมุมนั้นหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก ถ้าเราจะหาค่าของคอสเราก็จะเอาด้าน ประชิดมุมนั้นหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก ถ้าเราจะหาค่าของแทน เราก็จะเอา ด้านตรงข้ามมุมนั้นหารด้วยด้านประชิดของมันเอง ขณะเดียวกันอีก3ฟังก์ชันย้อนกลับคือโคเซก เซกและคอตจะเป็นฟังก์ชันที่เป็นส่วนกลับของไซน์คอสแทน โดยที่โคเซกจะเป็นส่วนกลับของไซน์ ไซน์เกิดจากข้ามหารด้วยฉาก โคเซกก็จะย้อนฉากหารด้วยข้าม เซกเป็นส่วนกลับของคอส คอสจำได้ใช่ไหมครับ ชิดหารด้วยฉากนะครับ เซกก็จะเป็นย้อนขึ้นไปฉากหารด้วยชิด ขณะเดียวกัน แทนข้ามหารด้วยชิด เซกโทษคอตก็จะเป็น ชิดหารด้วยข้ามนะครับอันนี้เป็นหัวใจนะครับ นักเรียนจะต้องจำ คราวนี้ เรามาดู ฟังก์ชันตรีโกณในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากของมุม 45 องศา หลักการพื้นฐานเราก็จะต้องมีสามเหลี่ยมมุมฉาก และมีมุมที่ ประกอบมุมฉากอีก2มุมที่น้อยกว่ามุมฉากเนี่ยกลาง 45 องศา แล้วก็เอาความยาวด้าน2ด้านมาหารกันก็จะกลายเป็นฟังก์ชันตรีโกณของมุม 45 องศา 45 องศานี้ง่ายครับเพราะนักเรียนสังเกตดูนะ ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย ถ้าเราให้ ด้าน มีมุม A เป็นมุมฉากนะครับ แล้วก็ถ้าให้ด้านที่ฐานเนี่ยถ้าย้อนนิดนะครับ ถ้าเราให้ตรงนี้ครับ ให้มุมก่อน นะมุม B นะครับมุม B เป็น 45 องศาถ้ามุม B 45 องศาให้มุม C ก็ต้อง 45 องศา เพราะเราทราบว่ามุมภายในทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยกลางรวมกันได้เท่ากับ 180 องศา ย้อนกลับครับในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้มีมุม2มุมเนี่ยกลาง 45 องศาเท่ากันเราทราบต่อครับสามเหลี่ยมรูปนี้ก็จะเป็น สามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถ้าเรามองมุมฉากเรียกว่าสามเหลี่ยมมุมฉากถ้ามองว่ามีมุมที่ฐานเท่ากัน สองมุมเราก็เรียกเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วผลตามมาก็คือด้านประกอบมุมยอดเท่ากันเราจะได้ด้าน AB เท่ากับได้ด้าน AC ด้าน AB เท่ากับ AC ถามว่าเราไม่ทราบว่ายาวเท่าไหร่ นักเรียนอยากจะให้เป็นเท่าไหร่ล่ะครับ จำได้ไหมครับที่เราเคยเรียนกันมาเนี่ย ในรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันไม่ว่าจะด้านยาวสั้นเท่าไหร่ก็ตามที ด้านที่สมในกันเป็นสัดส่วนกันเพราะฉะนั้น เราจะกำหนดด้านที่เท่ากันยาวเท่าไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นอัตราส่วนตรีโกณเกิดจากการเอาความยาวของด้านมาหารกันและมันจะเท่ากันเสมอ เพราะฉะนั้นตรงนี้เอาให้ง่ายแล้วก็สมมุติตัวเลขที่มันน้อยที่สุดและง่ายที่สุดเอาให้เป็น1แล้วกันนะครับ เราก็จะให้ด้าน AB นะครับ ซึ่ง AB กับ AC เนี่ยมันเท่ากัน เราให้ AB และ AC เท่ากับ1สงสัยไหมครับทำไมเป็น1ไม่พอใจเธอให้เป็น2สิ3 4หรือ 1,000 1 ล้านอะไรก็ได้แต่ถามว่าเลขอะไรที่มันง่ายในการคิดล่ะ ครูว่า1เพราะ1เนี่ยง่ายที่สุดแล้ว ขณะเดียวกันถ้าเราทราบความยาวด้าน3ด้านเราก็เอาด้านจับคู่หารกันจะเป็นอัตราส่วนตรีโกณหมดใช่ไหมครับ ขณะนี้เราทราบด้านประกอบมุมฉาก2ด้านยาว1กับ1เท่ากัน ผลพลอยได้ทฤษฎีพีทาโกรัสเราก็จะได้ด้าน BC ซึ่งเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากจำได้ไหมครับ พีทาโกรัส ทฤษฎีมีบอกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาด้าน BC ยกกำลังสองมันจะเท่ากับด้านนี้คือ1กำลังสองบวกกับด้านนี้1กำลังสองงั้นจะได้ BC กำลังสองเท่ากับ1บวก1คือเท่ากับ2นะครับ เราจะได้ นะครับ เราจะได้ตรงนี้ครับ ได้เท่ากับ square root 2เห็นไหมครับ เท่ากับ square root 2นะครับ เพราะนั้นในรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุม B 45 มุม C 45 และความยาวด้าน 3 ด้านเราหาได้หมดแล้ว เรามี 1 กับ 1 กับ square root 2หรือถ้านักเรียนให้ด้าน AB ยาว 2 AC ยาว 2 ถามว่า BC จะเป็นเท่าไหร่ครับ เราไม่พอใจ 1 เราเปลี่ยนเป็น 2 เป็น 2 ซะอันนี้ก็เป็น2ยก2เป็น 4 2ยก2เป็น 4 4บวก4เป็น 8 ด้านนี้ก็เป็น square root 8หรือ2 square root 2ใช่ไหมนั่นคือจาก1จาก1 square root 2ก็อาจจะเป็นด้านนี้ 2 ด้านนี้ 2 ด้านนี้2 square root 2ใช่ไหมหรือถ้าเอา3คูณอันนี้เป็น3อันนี้เป็น3อันนี้3 square root 2ใช่ไหม อ่ะเราเลือกเอา1กับ1และ square root 2พอได้แค่นี้จบแล้วครับ นักเรียนจะหาไซน์หา cos หา tan หา cosec หา sec หา cot ได้หมดจากความรู้ที่เราเรียนมา จำได้ไหมไซน์ของมุมใดมุมหนึ่งเกิดจากอะไรครับด้านตรงข้ามมุมนั้นหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก cos ของมุมใดมุมหนึ่งในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเกิดจากอะไรครับความยาวของด้านประชิดมุมนั้นหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากอ่ะ นักเรียนลองดูครับ ลองดูค่าฟังก์ชัน ไซน์45เท่าไหร่ครับ นะ เริ่มต้นตรงนี้นักเรียนต้องจำรูปให้ได้นะ ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้มุมฉากด้านอีก2ด้านซึ่งเป็นมุมแหลมถ้ามันมุมหนึ่ง45อีกมุมต้อง45ด้วยไอ้ด้าน2ด้านประกอบมุมฉากเธออยากพอใจเท่าไหร่ก็ได้ในที่นี้ให้เป็น1อันนี้เป็น square root 2ไซน์ครับไซน์45เกิดจากอะไร สมมติเอาที่ b ก็ได้ ไซน์45เหมือนกับไซน์ b ก็เท่ากับ อะไรครับค่ามุม45หารด้วยข้ามฉากก็คือเศษ1ส่วน square root 2ครับ เท่ากับอะไรครับจะเท่ากับเศษ1ส่วน square root 2ตรงนี้นักเรียนอาจจะทำส่วนไม่ให้ติดรากได้ไหม ทำไงครับ square root 2ถ้ายกกำลังสองมันก็จะได้เป็น2ใช่ไหมครับเพราะนั้นเรื่องของเศษส่วนถ้าเรานำเอา square root 2คูณทั้งเศษและส่วนจากเศษ1ส่วน square root 2จะเป็น เศษ square root 2ส่วน2ก็ได้นะอันนี้ทีนี้กูติดไปแค่นี้ก่อน cos 45 เท่าไหร่ครับ cos 45 ก็เกิดจากด้านประชิดมุม 45 หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก เราทราบว่าด้านประชิดมุม 45 กับด้านตรงข้ามมุม 45 มันเป็น 1 เท่ากันเพราะฉะนั้น cos 45 กับ sin 45 มันก็ต้องเท่ากัน คือเศษ1ส่วน square root 2ขณะเดียวกัน tan 45 องศาเท่าไหร่ครับ tan เกิดจากอะไรครับข้ามมุม 45 หารด้วยประชิดมุม 45 ด้านประชิดกับด้านข้ามมุม 45 มันยาวเท่ากันงั้นเศษกับส่วนเท่ากันเพราะฉะนั้น tan ของมุม 45 ก็เป็น 1 เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าจะจำก็ง่ายแหละไซน์ 45 กับ cos 45 นี่เท่ากันคือเศษ1ส่วน square root 2หรืออาจจะเป็น square root 2ส่วน 2ส่วน tan 45 เป็น 1พอเป็น cosec โทษ cosec 45 องศาก็ง่ายเพราะเราทราบว่า cosec เป็นส่วนกลับของไซน์ ไซน์เกิดจากอะไรครับ ไซน์เกิดจากข้ามมุมหารด้วยข้ามฉาก cosec ก็คือ ข้ามมุมฉากหารด้วยข้ามมุมเพราะฉะนั้น cosec 45 มันเป็นส่วนกลับของไซน์ 45 จากเศษ1ส่วน square root 2ก็เป็น square root 2ส่วน1นะครับ เข้าใจนะครับ นักเรียนมาดู sec 45 องศาเราทราบว่า sec เป็นส่วนกลับของ cos เพราะฉะนั้น sec 45 องศาก็เป็นเศษ1ส่วน cos 45 องศาหรือหาได้โดยเอาด้านตรงข้ามมุมฉากหารด้วยด้านประชิดมุม 45 องศาก็จะตอบเท่ากับ square root 2ส่วน cot 45ล่ะครับ cot 45 องศาก็จะเท่ากับด้านประชิดมุม 45 องศาหารด้วยด้านตรงข้ามมุม 45 องศาในเมื่อด้านประชิดกับด้านตรงข้ามมุม 45 องศายาวเท่ากัน cot 45 จึงเป็น 1 นักเรียนทราบแล้วนะครับ มุม 45 องศาการหาค่าไซน์ 45 cos 45 tan 45 cosec 45 sec 45 หรือ cot 45 เป็นค่าเท่าไหร่จำให้ดีนะครับเราจะต้องเอาไปใช้ต่อคราวนี้มาดู มุม 30 องศากับมุม 60 องศาบ้างครับ แล้วมาดูตัวอย่างก่อนดีกว่าก่อนจะขึ้นมุม 30 หรือ 60 มาดูตัวอย่างการใช้ ค่า 45 องศา จากรูปครับ จากรูปในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีมุม A เป็นมุมฉากมุม B กลาง 45 องศา บอกความยาวมาให้2ด้านด้าน BC ยาว 14 หน่วยด้าน AC ยาว x หน่วย ถามว่าคำถามจงหา x เราจะแก้ปัญหาได้ยังไงจะหา x ได้ยังไง ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเรามีความรู้อะไรบ้างที่จะแก้ปัญหาตัวนี้ ถ้าเราจะใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสจำได้ใช่ไหมครับ จัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลบวกของจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉาก ในทฤษฎีพีทาโกรัสถ้าเราทราบความยาวด้านสองด้านเราจะหาด้านที่3ได้ ใช่ไหมครับแต่ขณะนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเราทราบด้านตรงข้ามมุมฉากยาว14อีก2ด้านไม่ทราบ AC เป็น x ก็ถือไม่ทราบนะ เพราะ x เป็นตัวอันโนนที่ยังไม่ทราบค่าเพราะฉะนั้นใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสไม่ได้ แต่โจทย์ไปบอกมุมมุมหนึ่งเป็น45องศา เพราะฉะนั้น เรา หลักอีกอย่างนักเรียนถ้าเราจะหาค่าตัวแปรเมื่อใด